แปมเธอเที่ยวไทย นี่คือคนที่ผมปั้นเขาไม่ใช่ปั้นเลยว่ะให้ชีวิตเขาให้ชีวิตเขา
ให้ชีวิตเขา
ลุงลงเนี่ยผมปั้นปั้น wjmind ปั้นโฟสกลรัตน์นะ ไม่มีใครยอมรับนะว่าผมปั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกเหมือนเขาเป็นนกอะแล้วผมแค่เปิดกรงให้เขาได้บินอะ <laughs> สวัสดีครับนิกกี้ครับตอนนี้ทำช่อง YouTube อยู่ครับชื่อว่าช่อง Nickynachat ครับและก็มีเพจด้วยครับ Nickynachat ครับฝากตามด้วยครับ
กูยังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ
ฝากเลยผมรีบฝากอยากได้ยอด sub ครับ Instagram ครับดูก่อนว่ามีใคร ดี เอ็ม มาหาไหมมีใครแบบแท็กมามั่งหรือว่ารูปคนไลค์เท่าไหร่อะไรเงี้ยผมเข้า ไอ จี ก่อนจริงๆเด็กรุ่นนี้นะสมัยนี้นะเอาพี่ลองพิมพ์ไลน์กับ ดี เอ็ม เนี่ยลองวัดเลยแล้วเขาตอบอันไหนก่อนอะ ไอ จี ก่อนนะจริงๆ ไอ จี แล้วก็ YouTube ครับ
เข้าไปดูอะไร
เข้า YouTube ก่อนนะครับว่ายอดวิว <laughs> ช่องตัวเองเป็นไงบ้างครับแล้วคน sub เท่าไหร่แล้วมีคนไปคอมเมนต์ด่าไหมครับดูทุกวันครับ YouTube ครับแต่ว่าถ้าเกิดลงมา สองสาม วันแล้วก็จะไม่เข้าไปเช็คมากแต่ว่าจะเข้าไปดูแบบคอมเมนต์มั่งว่าคอมเมนต์คนชอบไหมหรือไม่ชอบอะไรยังไงคลิปนี้นี่ก็มาไลน์แล้วครับมาดูว่ามีอะไรมั่งมีใครทักมาหามั่งหรือว่าบางทีผมต้องดูตารางงานผ่านไลน์ครับ ไอ จี ใครๆก็จีบผ่าน ไอ จี ทุกวันนี้ดาราหรือว่าคนทั่วไปเวลาจีบกันเนี่ยไปเจอกันแล้วก็ไปขอเบอร์อะไรน้อยแล้วสมัยนี้ชอบใคร ดี เอ็ม ไปหาเขาถ้าเขาตอบเขามีใจถ้าเขาไม่ตอบก็ไปหาคนอื่นต่อ
ดี เอ็ม ไปเยอะไหม
น้อย น้อยเลยผมกล้าพูดเลยครับแต่ว่าผมมาชอบเล่นตัวเองว่าผมมา ดี เอ็ม หาคนนู้นคนนี้แต่ชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยกล้า ดี เอ็ม หาใครยกเว้นมันต้องมีแบบการ ดี เอ็ม ที่รู้สึกว่าไม่น่าเกลียดมากครับ ถ้าเกิดเขาลง story แบบอาหารน่ากินยังครับร้านไหนเนี่ยอ่ามันมีเรื่องคุยแต่ว่ามันเข้ากับ story นั้นนะแต่ถ้า ดี เอ็ม ไปเลยจะดูน่าเกลียดมันจะดูแบบเจาะจงฮัลโหลอะไรเงี้ยอ้าวไอ้นี่หนักแล้วไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่น่าเกลียดต้องมีวิธีครับ อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นความจริงครับเพราะว่าผมมาไต่ตองกับตัวเองมานานแล้วครับผมเข้าวงการมาสิบปีแล้วผมไต่ตองกับตัวเองมาตลอดว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเรามีงานเยอะขึ้นวะเพราะเมื่อก่อนน่ะเราก็ออกนะพวกรายการรายการดีๆเราเราก็ออกเยอะนะแต่เราก็มีงานมั่งไม่มีมั่งจนเราก็ต้องมาไต่ตองตัวเองว่าเฮ้ยหรือว่าเรามาทำรายการบ้ากามวะแล้วคนชอบอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะคิดว่ามาจาก YouTube แล้วก็ทางรายการบ้ากามกับป๋องกพลครับ
น้องรักของผมชื่อเดียว ถ้าวันนี้ผมจะหมดลมหายใจไป ชื่อเดียวที่จะเป็นลมหายใจสุดท้ายของผมคือนิกกี้นิกกี้นิกกี้นี่
ผมไม่ได้ turning point พี่ผมเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ผมมารายการทีวีหรือว่าช่องใหญ่ๆหรือช่องอะไรก็ตามเนี่ยเขาต้องตัดไอ้สิ่งที่ผมเล่นทิ้งเพราะมันสุ่มเสี่ยงกับช่องเขาแล้วผมก็มาได้ออนไลน์ที่เขาไม่ตัดทิ้งก็ผมคิดว่าเออผู้ชายก็น่าจะชอบผมจากทางนี้ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ทำจาก YouTube ครับตัดสินใจทำเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมไปเจอเอ่อรุ่นพี่คนหนึ่งครับชื่อว่าโกบอยครับเขามาบอกว่านิกกี้ทำ YouTube ดิแล้วผมก็ไม่กล้าทำเพราะว่า ตอนแรกเนี่ย ไม่เคยคิดว่าคนจะชอบเรา แล้วกลัวทำแล้วไม่มีคนดูครับแต่ว่านอกจากโกบอยชวนแล้วเนี่ยพ่อผมครับพ่อผมเป็นยูทูบเบอร์ครับชื่อช่องปลาย เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ครับลอง search ไข่เจียวหมูสับสองสามล้านวิวนั่นคือพ่อผมครับและผมก็เห็นว่าเฮ้ยพ่อเราอะคนก็ตามเขาเป็นแสนนี่ขนาดคนไม่รู้เลยเป็นพ่อผมอะถ้าพ่อทำได้ลูกก็น่าจะทำได้ดิวะผมก็เลยลองทำคลิปแรกครับไปกินไข่เจียวพ่อเพราะตอนนั้นไข่เจียวพ่อกำลังดังครับแล้วเอาหม่อมถนัดแดกที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไปถ่ายด้วยกันครับ ก็ได้ล้านวิวเลยคลิปแรกโชคดี รายการแรกที่คิดเองก็เป็นแบบรูปแบบรายการเลยนะครับชื่อแชร์โลมาครับแชร์โลมาเนี่ยอันนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมก็เห็นแบบเฮ้ยแชร์โลมาหน่อยดิแชร์โลมาหน่อยแชร์โลมาหน่อยก็เลยเอาเป็นรายการแชร์โลมาครับแล้วโชคดีรายการของผมเนี่ยคือเป็นรายการง่ายๆคือแขกรับเชิญแชร์โลมาผมไปรับเขาคุยเล่นพาไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งจบแล้วแต่ผมโชคดีคือผมเนี่ยได้แขกรับเชิญดีครับมาออกรายการให้ผมก็มีพวกมาริโอพวกเฟิร์นพวกอะไรเงี้ยครับมาออกในคลิปแรกๆอะครับคนดูเยอะพอหลังจากนั้นมันก็เลยแบบอ๋อถ้าแชร์โลมาทุกครั้งคนก็จะดูเยอะทุกครั้งเลยครับก็แชร์โลมาตอนทำคลิปแรกโอ้เนี่ยคนดูสามล้านกว่าเฟิร์นเนี่ยสี่ล้านห้าน้อยๆเลยน้อยที่สุดของแชร์โลมาเนี่ยน่าจะประมาณ แปดเก้าแสนครับ ตื่นเต้นเราก็ตื่นเต้นบางแต่บางทีเราก็รู้สึกนอยๆว่าเพราะว่าบางทีก็มีคนมาด่าเราว่าไม่โปรเลยว่ามึงเหมือนมึงนั่งรถแล้วมึงก็ถามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่เราก็เอ้ยเรามันก็รายการออนไลน์นี่หว่าเราก็คงไม่ต้องจริงจังถึงขนาดแบบมีครีเอทีฟมีอะไรหรอกมั้ง ตอนนี้กำลังจะขึ้นอีกสองรายการครับตอนนี้เนี่ยผมมีรายการพวก vlog ของตัวเองแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีแชร์โลมาครับแต่ว่าในความตั้งใจของผมเนี่ยคือผมเนี่ยอยากให้เพื่อนของผมเนี่ย มาทำ YouTube ด้วยผมก็เลยดึงเลโอมาทำกับผมหนึ่งรายการครับชื่อว่าอร่อยหน้ามอครับอร่อยหน้ามอเหมือนอร่อยหน้าหม้อไม่มีอะไรเลยคือไปหาพวกดาวมหาลัยนัดดาวมหาลัยไปเจอหน้ามหาลัยพาไปกินข้าวหลักๆคือหน้าหม้ออะจีบหญิงชวนคุยเล่นแต่ไม่ลามกครับรายการนี้ไม่ลามกครับดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเป็นรายการแบบโทนสีชมพูแล้วก็อีกรายการหนึ่งคือ Teacher I Love You ครับ Teacher I Love You เนี่ยมันเกิดจากตอนเด็กๆแม่ส่งผมเรียนภาษาอังกฤษแล้วผมเนี่ยไม่ชอบภาษาอังกฤษเพราะครูไม่สวยแต่ทุกวันนี้เนี่ยผมอยากเรียนภาษาอังกฤษแล้วผมก็เลยไปหาครูที่เป็นนางแบบครับ มาถ่ายรายการครับเป็นครูผมครับพูดภาษาอังกฤษทั้งรายการแต่ว่าผมจะทำกับเมาส์ด้วยคือเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันแต่ว่าพูดแบบงูปลาปลาแต่เน้นครูสวยอะไรเงี้ยแล้วก็สร้างความประทับใจให้ครูแล้วก็ครูเลือกใครเด็กคนนั้นก็จะได้แบบกอดครูแล้วแบบ teacher I love you ประมาณนั้นนะ ผมดีใจมากนะครับที่ได้ยอด sub แบบหนึ่งล้านคนนะเมื่อก่อนนะผมไม่เคยคิดเลยว่าคนจะดูผมนะครับแม้กระทั่งผมมาออกปริศนาฟ้าแลบพี่เชื่อไหมในโลกโซเชียลผมไม่เคยกล้าอ่านคอมเมนต์เลยเพราะว่าผมคิดว่าคนเกลียดผมแต่คนก็เกลียดผมจริงๆแหละแต่ว่าผมไม่กล้าอ่านเมื่อก่อนนะไม่กล้าอ่านเลยทุกวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่แบบผู้ชายแบบรู้สึกว่าชอบเราเราไม่เก๊กแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบเราแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้ดูก็พอเน้นยอดวิว เอฟ ซี ของผมนะครับผมแทน เอฟ ซี ช่องผมว่า FC ขาหื่นนะครับทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็น เอฟ ซี ช่อง Nickynachat นะครับเราจะแทนว่า FC ขาหื่นนะครับโดยไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียแบบภาพพจน์ช่องผมเนี่ยคนดูนะครับหลังบ้านผู้ชาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผู้หญิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีดูหลังบ้านนะพี่บางทีผมอยากดูไงว่าเฮ้ยคนดูเรามันเท่าไหร่วะผมลองสังเกตง่ายๆเลยถ้ามีผมคนเดียวแล้วไม่มีผู้หญิงนะคนดูแสนสองแสนแค่นั้นถ้ามีผู้หญิงมาสี่แสนห้าแสนล้านนึงถึงเกินแต่ถ้าไม่มีนะแสนสองแสนแค่นั้นจริงๆผู้ชาย FC ขาหื่นอายุประมาณสิบเจ็ดถึงประมาณสามสิบห้าประมาณนั้นนะครับสิบเจ็ดถึงสามสิบห้า ดีใจมากๆครับครั้งแรกที่มีลูกค้าเข้านะครับจำได้ว่าตอนรับลูกค้าครั้งแรกเนี่ยราคาแบบถูกแสนถูกแบบถูกไม่รู้จะถูกยังไงแล้วครับแต่ว่าขอแค่แบบมีลูกค้าเข้าอ่ะอันนี้ก็แบบดีใจมากแต่มีลูกค้าเข้าครั้งแรกน่ะช่องพังไปเลยช่วงนึงเมื่อก่อนเนี่ยคนจะดูแบบเป็นหลักแสนหมดครับจนมีลูกค้าเข้าคลิปแรกเท่านั้นแหละคนดูเหลือ สองหมื่น เพราะว่าเราขายไงเราขายแบบอาจจะขายแบบน่าเบื่อหลังจากนั้นน่ะคนดูแบบตกแบบหก เจ็ด แปดคลิปเลยอ่ะเกือบเลิกทำไปแล้วเหมือนกัน YouTube น้อยผมเกือบเลิกทำแล้วเพราะทำมาคนก็ดูแค่ หมื่นห้าพัน สองหมื่น หมื่นห้าพัน สองหมื่น เคยเกือบเลิกทำมาแล้ว แก้ปัญหาก็คือแบบคือมันต้องทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าคลิปเนี้ยโดนแน่หลักการในการทำ YouTube ครับมีนิดเดียวครับถ้ามีคลิปไหนโดนนะคลิปนะคุณก็จะพุ่งยาวเลยขอแค่มีคลิปโดนหาคลิปโดนให้เจอถ้าผมยอดตกผมจะเก็บคลิปเขาเรียกว่าคลิปท่าไม้ตายไว้คือมันต้องมีคลิปแบบคลิปท่าไม้ตายอ่ะสมมุติผมลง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 ยอดตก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 มันต้องมีคลิปท่าไม้ตายไว้คือเราก็จะรู้เองว่าคลิปท่าไม้ตายเราเนี่ยคืออะไรลงกับผู้หญิงลงกับใครที่ FC ชอบจะเป็นคลิปท่าไม้ตายในการแบบกู้ช่องกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ข้อดีของการทำออนไลน์คือสำหรับผมนะครับผมได้ทำทุกอย่างที่ผมอยากทำ เพราะว่าบางทีผมมาออกตามรายการของคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตามที่เขาอยากให้ผมทำบางอย่างผมก็ไม่อยากทำแต่ผมก็ต้องทำเพราะว่าผมรับตังค์เขา ผมก็ต้องเล่นเต็มที่ไงแต่ว่าถ้าเกิดช่องผมอะ ผมก็ทำเฉพาะเท่าที่ผมอยากทำแล้วอะไรที่ผมชอบหรือไม่ชอบผมก็สามารถให้ on air กับไม่ on air ทุกอย่างมันอยู่ที่ผมอะผมก็เลยแบบรู้สึกว่าโอเคทำช่องเองมีความสุขมากครับแล้วอีกหนึ่งอย่างคือผมอยากให้ผู้หญิงคนไหนก็ได้มาออกช่องผมผมก็ทำได้ อันนี้คือข้อดีนะเราอยากเจอใครเราอ้างเลย ผมชอบคนนี้ ติดต่อมาถ่าย YouTube ผมชอบคนนี้ติดต่อมาถ่าย YouTube โอ้โหมีความสุขมาก คนแรกที่ผมปั้นเลยปอมแปมอ่ะผมกล้าพูดเลยปอมแปมเคยเที่ยวไทย นี่คือคนที่ผมปั้นเขาไม่ใช่ปั้นเลยว่ะให้ชีวิตเขาให้ชีวิตเขา
ให้ชีวิตเขา
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นทีมงานครับแล้วผมเป็นพิธีกรแต่ผมเป็นพิธีกรที่ไม่อ่านสคริปต์ผมยอมรับเลยผมไม่อ่านสคริปต์แล้วผมก็เลยต้องเอาปอมแปมเนี่ยมาออกทีวีเพื่อช่วยพูดแทนผมและหลังจากนั้นเนี่ยคนก็เริ่มชอบเขาแล้วเขาก็ได้ไปทำรายการเคยเที่ยวไทยครับครั้งแรกที่เขาได้ออกทีวีแล้วคนชอบผมมั่นใจว่าผมเป็นคนจูงเขาออกมาครับคุณมีวันนี้ส่วนหนึ่งเพราะผมนะ อ่ะช็อกช็อกเรื่องจริงเห็นไหมล่ะ เอาเรื่องจริงถ้าผมพูดไม่จริงเอาคุณไปย้อนดูดิผมพูดเหมือนกันทุกครั้งอะ ถ้าคนไม่จริงมันจะพูดเหมือนกันทุกครั้งเหรอ แล้วคนอย่างผมอะจะกล้าพูดว่าผมปั้นผมแบบแต่ผมไม่ได้ปั้นจริงๆอะถูกปะล่ะ คนอย่างปอมแปมอะ เขาไม่ยอมรับ เขาไม่เคยยอมรับกับผมเขาไม่เคยยอมรับกับผมเขาบอกว่าเขาเนี่ยออกทีวีมาก่อนหน้านี้แล้วคือไปออกไฟไลท์มาก่อนไฟไลท์ถ้าเกิดคนเคยดูเนี่ยบอมแปมก็จะมายืนแต่ยืนนิ่งๆแต่ตอนนั้นเนี่ยคนยังไม่เห็น skill เขาแต่ถ้าเกิดได้พูดหรือว่าแสดงออกเนี่ยครั้งแรกผมมั่นใจว่าช่องทางเนี่ยผมเป็นคนพาออกครับ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะผมขอเขาอย่างเดียวคือผมปั้นใครเนี่ยผมไม่ได้ต้องการบุญคุณเลยหรือว่าไม่ได้ต้องการอะไรนะผมต้องการแค่เขา follow ไอ จี ผมแค่นั้นเองผม follow เขาแล้ว un เขาเป็นสิบรอบแล้วคือผมพูดกับเขาแล้วว่าพี่ผมยอมเสียเกียรตินะผม follow พี่ก่อนอ่ะผม follow พี่ให้เวลาสองอาทิตย์ผมก็มาเช็คสองอาทิตย์ไม่ follow ผมกลับผมก็ un ไปพออีกแป๊บนึงเจอกันปุ๊บผมก็กด follow เขาอีกแล้ว ผ่านมาสองอาทิตย์เขาไม่ follow ผมผมก็ un ไปง่ายๆเป็นสิบครั้งแล้ว follow un follow un อยู่ในปอมแปมเนี่ยรักกันครับยินดีกับเขาครับที่เขามีวันนี้ครับ ผมพูดตรงๆนะ ใครปั้นผมผมยอมรับป๋องกพลปั้นผมอ่ะป๋องกพลให้โอกาสผมปั้นผมผมยอมรับแต่ใครที่ผมปั้นเนี่ยผมก็จะพูดว่าผมปั้นลุงลงเนี่ยผมปั้นปั้นคนเยอะในโลกออนไลน์ปั้น wjmind wjmind เนี่ยถ้าเกิดใครดูช่องเขาเนี่ยตอนแรกคนก็ดูสักแสนหนึ่งสองแสนผมก็ไปออกคนก็ดูสามล้านกว่านี่ผมปั้น wjmind ปั้นโฟสกลรัตน์นะโฟผมก็ปั้นปกติโฟแต่งหน้าคนก็จะดูสักแปดหมื่นเก้าหมื่นเอาผมไม่ออกก็สองล้านกว่าแค่นี้ผมก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะครับ
ใจเย็นๆ
ครับ
เขายอมรับไหมที่มึงพูดเนี่ย
ไม่มีใครยอมรับนะจริงๆไม่มีใครยอมรับนะว่าผมปั้นนะไม่มีใครยอมรับแต่ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกผมก็แค่เหมือนเขาเป็นนกอะแล้วผมแค่เปิดกรงให้เขาได้บินอะ แค่นั้นผมก็มีความสุขแล้วผมมีความสุขที่เห็นผู้หญิงที่มาออกช่องผมอะแล้วกลับไปได้ยอดไลค์เยอะคนฟอลเยอะแค่นี้ผมมีความสุขแล้วนี่คือบุญในชีวิตที่ผมได้ทำให้กับคนอื่น
ชีวิตมึงอยู่กับความฝันหรือความจริง
เห็นไหมพี่ยังไม่เชื่อผมเลย เห็นไหมล่ะพี่ยังไม่เชื่อผมเลย
เนี่ยคุณเป็นคนอย่างนี้ ล่าสุดเชียงใหม่เอาอีกแล้ว
คือตามตรงเลยคือเริ่มต้นจากผมเป็น FC เขาครับหม่อมสมัยก่อนเนี่ยถ่าย YouTube เนี่ยถ่ายทีประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะ เราก็ว่างเราไม่มีงานเราก็ดูเข้าไปเรื่อยๆดูเข้าไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งแบบ ได้มาเจอเขาผมยอมรับเลยผมไปตีซีเขาก่อนส่วนมากยูทูบเบอร์ที่เราชอบเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาพูดอะไรแล้วมันไม่ประดิษฐ์ มันพูดเหมือนเพื่อนแบบคุยกันนะไม่ต้องมาสร้างภาพเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบชอบเขาแล้วเขาก็ช่วยผมด้วยครับเขาช่วยมาออกคลิปแรกให้ผมแบบไม่คิดเงินครับก็เลยแบบอ่าอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ หม่อมถนัดแดกที่เขาดังได้เนี่ยคือหนึ่งคือเป็นคนอ้วนที่กินอะไรแล้วแบบว่าเราหิวอะไม่ว่าจะเราจะอิ่มอยู่แล้วก็ตามแต่พี่เสกแดกอะไรก็ตามเราจะรู้สึกว่าเฮียแม่งน่าแดกซัดทุกอย่างเลยจะน่ากินหมดเลยแล้วเป็นคนอ้วนที่กวนส้นตีนคือเป็นคนแบบพูดหยาบกวนตีนอะไรเงี้ยแล้วส่วนมากคนมันชอบอะไรที่ผมรู้สึกว่าใกล้ตัวแล้วพี่เสกเขาก็ไม่สร้างภาพเขาอ้วนและเขากินอะไรแล้วมันน่ากินอ่ะคนก็เลยแบบชอบเขาอ่ะผมว่ามันดิบมันดิบดีมันสดดีเวลาเขากินเนี่ยเขาไม่ได้มาแบบหั่นชิ้นเล็กๆแล้วเขากินนะเขาจะหยิบชิ้นใหญ่ๆแล้วเขาก็กินแบบน่ากินนะครับทำให้เราแบบอยากดูเขาเพราะเป็นการรีวิวอาหารที่ไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าปกติการทำรายการอาหารเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยต้องอร่อยไปหมดบางคนพิธีกรบางคนยังไม่ทันแดกเลยยกมือแล้ว เยี่ยมอร่อยเฮ้ยยังไม่ได้กลืนเลยแต่พี่เสกเนี่ยอะไรอร่อยเขาบอกอร่อยอะไรไม่อร่อยเขาก็บอกว่าอ่ะลองมาแดกเองก็เลยแบบอ่ะชอบพี่เสก บางอย่าง ผมกล้าพูดเลย บางอย่าง บางอย่างก็อร่อยบางอย่างก็ไม่อร่อยผมพูดตรงๆกับไอ้เสกผมพูดตรงๆบางอย่างไอ้เสกมึงแพงไปอ่ะ มึงขายแพงไป เราเล่นนะพี่เสก ผมไม่รู้ว่าอร่อยกี่อย่างแต่ผมไอ้ผมจะแนะนำเมนูดีกว่าไปแล้วไม่เฟลอะกะเพราโบราณไปถูกด้วยอันนี้ไม่แพงพุงปลาช่อนทอดหอยจ้อถ้าอยากลองก็ลองดูถ้าอยากลองก็ลองนะหอยจ้อไม่ได้ว่าอะไรนะลูกละแปดสิบอยากลองก็ลองถ้ามีตังก็ลองไปก็คิดเองไปลองกินกันเอง แล้วก็มัสมั่นขาแกะอันนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องสั่ง
เป็นไงจ้อเป็นไงจ้อเป็นไง
อร่อยมากพี่เนื้อแป้งเยอะมากกับปู
เนื้อเนื้อปูครับเนื้อแป้งไม่มีนะนี่
ได้ได้
ครั้งแรกที่เห็นใบเฟิร์นนะไม่ได้ชอบมันเลยผมกล้าพูดเลยรู้สึกว่ามันคือเพื่อนผู้ชายคนนึง แต่มันเริ่มสวยขึ้น มันสวยขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วมันอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นไงแล้วก็เมาอ่ะเมาแล้วตามองตาคนเมาอ่ะตามองตามันก็เลยแบบเคิ้มกันหน่อยนึงแต่ก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ไม่เคยจะเอาแต่คิดลึกๆว่ามันสวยขึ้นถ้ามีโอกาสลองดูอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ผมคุยกับเขาแล้วตรงๆเลยเฟิร์นเฟิร์นไปใช้ชีวิตก่อนนะนิกกี้ขอใช้ชีวิตของนิกกี้ก่อนเพราะเป็นเพื่อนกันนะพี่ผู้ชายกับผู้หญิงอะถ้ามันทำอะไรกันนะมันมองหน้ากันไม่ติดแล้วผมก็เลยอ่ะเฟิร์นไปใช้ชีวิตก่อน สามสี่ ปีผมก็ขอไปใช้ชีวิตของผมก่อนถ้าต่างคนต่างไม่มีเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนสามสิบห้าครับ ชอบผม อ้าวผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะพี่ผมว่าอ่ะพี่ดูพี่คิดไปล่ะอ่ะคนดูอ่ะคนดูคิดเองไปดูคลิปดิเฟิร์นชอบผมก็ได้ดูสายตามันดิ คุณชอบผมผมดูออก
เฟิร์นจะยิ้มเฟิร์นแบบว่าเวลานิกกี้ทำอะไรมันก็จะยิ้มจะชอบอาจจะชอบก็ได้อาจจะชอบเออ
ผมฮา ผมไม่เคยกลัวลุงลงเลย
อ่า
ผมนิกกี้ณฉัตร
อ่า
ขออภัย
ที่ได้
ที่ได้
กายกรรมวจีกรรม
ทางกายกรรม
และกิจกรรม
และกิจกรรมที่
กิจกรรม
ผมฮาเขาว่าเฮ้ยลุงลง <laughs> แต่ลุงลงเขาชอบลุงลงเขาชอบคือลุงลงอ่ะเขามาอยู่กับพวกผมอ่ะเขาได้รู้สึกว่าเขาได้กลับมาเป็นแบบวัยรุ่นขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะจริงอ่ะเขาห้าสิบกว่าแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขามาอยู่กับผมกับแจ็คกับเฟิร์นเขารู้สึกว่าเขาสนุกเขาสนุกครับเขาก็เห็นผมกับไอ้แจ็คเหมือนลูกหลานเขาอะเพราะเขารู้ว่ายังไงก็ไม่ได้ไปทำอะไรลูกสาวเขาอยู่แล้วอะเพื่อนกันอะ ก็ลุงลงก็คือลุงลงอะเข้าใจป่ะพี่ไอ้แจ็คให้ตังค์ลุงลง ไอ้แจ็คให้ตังค์ เขาน่าจะวิ่งกันก่อนอะออกกำลังกายอะไรเงี้ยเพราะลุงลงเขาชอบออกกำลังกายแต่ผมก็จะยึดครัวลุงลงครับถ้าผมเป็นแฟนกับเฟิร์นนะตอนแก่ผมไม่ต้องทำงานแล้วผมก็ยึดครัวลุงลงไปขายหมูหัน ตอนเด็กๆเราอยากเป็นเหมือนคนนู้นพออายุสักพักแล้วก็อยากเป็นเหมือนคนนี้แต่ตอนนี้เนี่ยความฝันของผมเนี่ยผม อยากเป็นเหมือนป๋องกพลนะ จริงๆความฝันของผมเนี่ยผมไม่ได้อยากเป็นพระเอกนะครับผมอยากเป็นเหมือนป๋องกพลหรือก๊อฟเบญจพลอะไรเงี้ยเป็นเป็นดาราแก่ที่ อยู่ในวงการไปเรื่อยๆ และดูมีความสุขดีครับดูไม่เครียด ดูแบบเออตอนเราแก่แล้วก็อย่างนี้ดีกว่าเล่นบ้ากามไป แล้วก็ให้เด็กมาปีนเกลียวเรา ก็เหมือนกับที่เราเคยทำกับเขาก็ไม่เครียดดีครับความฝันผมครับ ถ้าผมว่าคนชอบผมน่าจะเป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงก็น่าจะมีแต่ก็คงไม่มากแต่ว่าผู้ชายชอบผมคงคิดว่าผมเหมือนเพื่อนอะเหมือนเพื่อนที่แบบ เออไอ้นี่มันก็เป็นดาราแต่สบายๆเว้ยไม่คีปลุกไม่ต้องมาแต่งหน้าทำผมออกกล้องอะไรเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าโอเค ส่วนมากนะครับที่ direct message มาหาผมเขาก็เหมือนแบบอยากเจอผมอยากกินเหล้ากับผมอยากอะไรกับผมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าคนชอบผมครับ ช่างแม่งพี่ผมพูดคำเดียวเลยคือผมอะ ไม่ได้รู้ตัวเลยนะพี่ว่าผมอะงานเยอะแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยผมทำมันเมื่อก่อนนะผมมาออกทีวีเนี่ยผมเครียดนะ ผมกลัวว่า คนจะไม่ชอบเราเพราะว่าหรือว่าเราเล่นอันนี้ไม่ตลกเมื่อก่อนเป็นนะสมัยเด็กๆเป็นนะพูดตะกุกตะกักกลัวเขาเลิกจ้างอะไรเงี้ยจนถึงวันนึงเอ้ยเฮียชอบก็ชอบไม่ชอบก็ช่างแม่งวะประมาณนั้นนะ ฝากติดตามเพจ Digital Tips ด้วยนะครับแล้วกดไลค์เพจ Digital Tips แล้วนะครับอย่าลืมนะครับไปชม YouTube นะครับ Subscribe นะครับช่อง Nickynachat ด้วยนะครับแล้วเวลาผมออกรายการทาง Workpoint เนี่ยพิมพ์ชมไม่เยอะนะชอบพิมพ์ด่ากันเดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างกูหรอกเข้าใจป่ะผมครับ <laughs>